ในช่วงนี้มีดราม่าเยอะมากเกี่ยวกับน้ำมันพืชขวดใสและน้ำมันหมู ผมต้องอธิบายอย่างนี้ว่าน้ำมันพืชตอนที่มันอยู่ในถั่ว อยู่ในปาล์ม รำข้าว มันไม่มีปัญหา ปัญหามันเกิดขึ้นหลังจากที่มนุษย์ไปสกัดไอ้น้ำมันเหล่านั้นออกมาจากเมล็ดด้วยสารเคมี แม้กระทั่งตอนที่มันอยู่ในขวดที่คุณเห็นใสๆราคาถูกๆ มันก็ไม่มี trans fat เพราะฉะนั้นโรงงานเขาก็บอกว่าเขาไม่มีความผิดในแง่ที่ว่ามันไม่มี trans fat คุณก็ซดดื่มสิครับ แต่ว่าน้ำมันพืชอะไรล่ะที่คุณจะซดดื่มอ่ะ คุณก็ต้องเอาไปผัดเอาไปทอด และปัญหาก็คือมันเกิดขึ้นตอนที่มันโดนความร้อนนี่แหละ ปัจจุบันโรงงานเหล่านี้เขาก็สับขาหลอก อ้างว่าไม่มีการเติมไฮโดรเจนเข้าไปแล้วนะ แต่ว่ากระบวนการผลิตยังใช้สารไฮโดรคาร์บอนที่หาง่ายราคาถูกที่สุดก็คือเฮกเซน เฮกซ์ก็แปลว่าหก ก็หมายความว่ามีคาร์บอนหกอะตอม คูณสองบวกสองเข้าไปก็ได้สิบสี่ เป็นจำนวนอะตอมของไฮโดรเจน สูตรของมันก็คือ ซี หก เอช สิบสี่ เป็นตัวทำละลาย เพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่ได้ออกมานั้นเราเรียกว่า refined oil ตรงข้ามกับสิ่งที่เรียกว่า cold press หรือการสกัดเย็น ถ้าเกิดคุณเอาถั่วเหลืองมาสกัดเย็น ผมจะไม่มีปัญหากับสิ่งเหล่านี้เลย เพราะมันเป็นน้ำมันที่มาจากธรรมชาติจริงๆ มันเป็นโมเลกุลเดียวกับตอนที่มันอยู่ในถั่วเหลือง แต่การที่คุณเอาเฮกเซนไปสกัดมันออกมาเนี่ย สภาพมันเปลี่ยนไปแล้วครับ แล้ววิธีสังเกตว่ามันสภาพเปลี่ยนไปยังง่ายนิดเดียว ปกติน้ำมันที่มันมีอยู่ในธรรมชาติเนี่ยมีกลิ่นหืน คุณเอาไปแช่เย็นมันก็เป็นไข แต่ว่าพอมันผ่านกระบวนการสกัดทางเคมีมาแล้ว ทีนี้ละมันไม่เป็นไข มันไม่ทำปฏิกิริยากับออกซิเจน มันไม่มีกลิ่นหืน ไอ้แบบเนี้ยคุณก็ต้องรู้แล้วว่าโมเลกุลสภาพทางเคมีมันเปลี่ยนไป มันไม่ใช่น้ำมันถั่วน้ำมันปาล์ม น้ำมันรำข้าวแบบเดิมที่มันเคยอยู่ในเมล็ดอีกต่อไป ไอ้น้ำมันพืชขวดใสมันเลยเป็นปีศาจในคราบนักบุญ และนักโภชนาการรวมถึงหมอที่สนใจโภชนาการก็เข้าใจว่ามันเป็นนักบุญจริงๆ แต่หารู้ไหมว่ามันมีโอเมก้าหกสูงมาก และโอเมก้าหกมันก็เป็นสาเหตุของการอักเสบ โดยเฉพาะการอักเสบในผนังหลอดเลือด และการอักเสบของเซลล์ต่างๆ ปัจจุบันก็เป็นที่ยอมรับกันแล้วว่าการอักเสบนั้นคือเหตุเบื้องต้น คือลางบอกเหตุของโรคมะเร็ง อันที่สอง หลังจากที่น้ำมันพืชเหล่านี้มันโดนความร้อน มันเปลี่ยนสภาพไปเอง เป็นตัวที่เรียกว่า fatty acids และ glycerol คุณอาจจะไม่รู้จักศัพท์เคมีเหล่านี้ แต่ว่าคุณลองไปดูร้านอาหารตามสั่ง สมัยก่อน สมัยที่ผมยังเด็กเนี่ย เขาใช้น้ำมันหมู เขาจะผัดไฟแรงแค่ไหน เพดานของเขาก็มีคราบน้ำมันหมูที่เช็ดออกง่าย ใช้น้ำร้อน ใช้ผงซักฟอกก็เช็ดออกได้โดยง่าย แต่ปัจจุบันคุณลองไปดูสิ แล้วเอาน้ำร้อน เอาผงซักฟอกไปเช็ด ไอ้คราบเหล่านั้นนะมันฝังแน่นเกาะแน่น และนี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นในหลอดเลือดของคุณ ถ้าเกิดคุณใช้น้ำมันพืชเหล่านี้ ยิ่งไปกว่านั้น ถ้าเกิดคุณเอามันไปผัดร่วมกับแป้งน้ำตาล และเลวสุดก็คือเอาไปทอดกับแป้ง มันเปลี่ยนสภาพของมันเป็น trans fat ได้ง่ายเพราะจุดเดือดมันต่ำ และนี่คือสาเหตุโดยตรง ยิงตรงไปที่โรคหลอดเลือด สาเหตุที่ แอล ดี แอล ชนิดดี ชนิดซอมบี้ มันเข้าไปฝังตัวในผนังหลอดเลือดจนกระทั่งหลอดเลือดมันตีบตันเนี่ย มันเกิดจากออกซิเดชันของ แอล ดี แอล ทำให้มันเป็นซอมบี้ และสาเหตุของมันก็คือคุณกินแป้งทอด กินน้ำมันพืช จากของผัดไฟแรง และตัวที่ร้ายที่สุดก็คือการสูบบุหรี่ อีกด้านหนึ่งก็คือตัวผนังหลอดเลือดเอง มันมีการอักเสบที่เรียกว่า inflammatory มีกลูโคสในเลือดจากการที่คุณกินแป้งกินน้ำตาลเข้าไปเยอะ อินซูลินคุณหลั่งบ่อย หลั่งเยอะ สาเหตุอีกอันหนึ่งก็คือขาดวิตามิน อี ผลิตภัณฑ์ใหม่ที่กำลังจะออกในเร็วๆนี้ก็คือปลาซาบะกระป๋อง เรียกว่าผมปรุงให้ถูกใจสายคีโต low carb แต่ว่าขายทีหนึ่งนี่ขายยกลัง ยี่สิบสี่ กระป๋อง กาแฟป่าแบบคั่วที่ว่ายังเป็นเมล็ดอยู่คุณจะต้องเอาไปบดแล้วทำเป็นกาแฟสดเอง อันนี้หาซื้อได้ที่ ไลน์